สวัสดีครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนครับ ตอนนี้อองก็อยู่วัดทุ่งศาลานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้อองก็อยู่กับช่องปเอสคนใหม่กับช่องคนส่องเลขครับ
เราให้เป็นแม่ตะเคียนสองพี่น้องไปเลย
นี่กับพี่เล็กครับสี่คนครับนี่ครับออง จะขอโชคขอลาภที่เจ้าแม่นี่ครับ
เอาดอกไม้ไหม้ อะไรนะ
ขอให้พี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนะครับ
เลขที่น่า น่าจับตาดูเลขชัดมาก
จะได้เลขอะไรนะครับ วันนี้
ตอนนี้ผมเห็นแล้วท่านผู้ชมชัดมากๆเลย
นี่ก็สั่น นี่ก็เป็น
นะครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ไม่ใช่
ศาลแม่ตะเคียนยังไงสองต้นสองพี่น้อง
ศาลแม่ตะเคียนสองพี่น้องนะครับ
ตั้งกล้อง
วันนี้จะได้เลขอะไรไปฝากพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมได้เลยนะครับ
ตั้งกล้องขอจุดธูป
ครับผมเดี๋ยวไปก่อนเนาะนี่ครับต้นต้นตะเคียนนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนี่เดี๋ยวไปส่องรอบๆบริเวณนี้นะครับนี่ครับ เนาะเดี๋ยวอองก็หาเลขชัดๆให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ต้นก็เก่ามากแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ
ต้องตั้งกล้องพูด
แล้วก็ทำการไหว้ก่อนนะครับพี่นานาเป็นคำทุกคนนะครับไหว้ก่อน เดียว
สาธุอ่าเดี๋ยวเราจะขอกับแม่ตะเคียน วัด
ทุ่งศาลา
ทุ่งสารานะครับก็เป็นการขอเปิดโชคเปิดลาภให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วกล่าวเหมือนกันท่านผู้ชมเราเอาคือ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อาจจะแม่วัดทุ่งศาลานะวันนี้ลูกหลานทั้งสี่คนแล้วก็ ผู้ชมทางบ้านเนาะในช่องของ เอ่อคนสองเลข
คนใหม่
คนใหม่ แล้วก็มาดูอองขอให้ทุกคนได้รับโชคกับแม่ตะเคียนที่นี่ด้วยเนาะละอ่าลูกสังเกตแล้วนะว่าที่นี่อาจจะถูก ทอดทิ้งนะเพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วไม่มีรอยแป้งเลยนะก็ขอให้แม่มอบโชคมอบลาภในรอบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ เอาของมาถวายแม่เนาะรอบต่อไปนี้ขอให้ปังๆสามตัวตรงเลยนะสาธุ
ไหว้เสร็จแล้วนะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปขอโชคกับแม่ตะเคียนกันดูนะว่ามี
จะได้เลขอะไรเดี๋ยวออง เข้าไปส่องเลยนะครับ
เลขอะไรบ้างท่านผู้ชมไปติดตามชมนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวอองไปพาไปพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องด้วยแล้วกัน
จะได้ จะเลขอะไรเนาะเลขเด็ดๆอะไรนะครับ
อาจารย์
ที่ใหม่ๆนะครับ
ไม่เห็นนะครับแต่
อันนี้ยังไม่เคยมาหานะครับ
ตอนนี้นะ สองคน
นี่ก็ไม่มีการถูแป้งเลยนะครับ อันนี้เหมือน คนไม่เคยมาหาเลยนะครับ แต่ชุดเยอะมากนะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม ครับ
มี
เดี๋ยวอองหา
ที่มีองค์แม่ด้วยเดี๋ยวถ้า
เลขชัดๆนะครับ
เลขเข้านี่ยังไงเราจะซื้อองค์แม่มาถวายเนาะ
นี่
หลังนี้องค์แม่ยังว่างเปล่าอยู่ หลังนี้ก็จะมีองค์แม่อยู่
นี่ด้วย หกเก้าเจ็ดเหรอ อันนี้เหมือน
เอาแล้วใช่ไหมพี่เล็ก
เหมือนหกเก้าเจ็ดเลยพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนมายังไม่ทันหาเลยเห็นแล้วนะพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
เล็กวันนี้พี่เล็ก ท่านผู้ชม นี่ไง ลงแล้วท่านผู้ชมหุ้ยพี่เล็กเลขขึ้นแล้วอะ
อ่าเขาบอกเลขขึ้นแล้วแต่ฝั่งนู้น
ท่านผู้ชมวันนี้พี่เล็กลงก่อนเลยนะครับ
เจ้าบ้านเนาะ
นั่นครับเป็นเด็กโลก
เจ้าบ้านลงพิธีแล้วท่านผู้ชมลงยันลง <laughs> องค์ลงแล้วท่านผู้ชมวันนี้อยู่แล้ว อันนี้นะท่านผู้ชมเราก็จะเป็นเลขอ่าพี่พี่เล็กเอาแป้งลงเนาะเฮ้ยตรงนี้มันเจ็ดแปดอยู่
แล้วก็อองก็ไปหาจุดอื่นเนาะแบบ
แต่ว่ายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมารูปกันนะว่ามีเลขอะไรไหมนะครับ
หาให้เหมือน หาให้ชัดๆเลยนะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเดี๋ยว
ตรงนี้จะเป็นที่เราจะลองขอโชคกันนะ
ลอง ไปหาจุดอื่นๆเนาะ
น้ำหอม
มันจะได้เลขอะไร
พยายามหาขอนขอนละ
ที่เลขชัดๆไหมนะครับ
ชุดละเลขขอขอละเลขขอละชุด
ขอนละเลขขอขอละชุดขอละชุด
เอ่อเอาไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เล็กลงไว้แล้วตรงนี้เดี๋ยวเอาน้ำหอมมาลงก่อนนะ
จะได้เลขอะไร ฝากพี่ๆนานา
เพื่อที่แบบว่าให้แป้งอ่ะ
แฟนคลับทุกคนในทางบ้านมีโชคมีลาภนะ
ซึม
ให้แม่ตะเคียน
ครับ
อ่าดู
ไปดูดน้ำหอม
น้ำหอมลงไปก็จะกลายเป็นเลขนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลอง
เดี๋ยว เอ่อ
ลองลงมาดูนะครับ
อ่า
อ้าว พี่เดินอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้อองก็ยังไม่เห็นนะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน นะครับ ก็เลขก็ ปวกมันขึ้นครับ อองจะหาให้เลขชัดๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเนาะ
ทูบยี่ห้อนี้เหม็นปวดหัว
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลอง
ลองไปส่องข้างในเดี๋ยว จะได้ไหม
ลงน้ำหอมดูท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ โอ้ย
โอเคนะท่านผู้ชมน้ำหอมมงคลนะครับ ลง เลขให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะเออลงขอนแม่ตะเคียนนะครับ
เออ ครับพี่นานาแฟนคลับทุกคนเดี๋ยวอองเห็นเดี๋ยวอองก็วงให้นะครับ
ไม่ติดเลยนะ
ยังไม่เห็นนะครับ
ไม่ติดนะ
อันนี้ก็ขอนขอนไฟไหม้เลยนะ
ว่ามองไม่เป็นเลขเนาะ เห็นไหม ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมลงเอาแป้งลงหน่อยท่านผู้ชม ลองเอาแป้งลงก่อนนะ
เออ ยังไม่เห็นนะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน เดี๋ยวไปหาจุดข้างหน้านู่นนะครับ ที่นี่มีแต่ มีแต่ดำๆ
แล้วก็เจ็บมือท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็เจ็บมืออยู่นะ ยังเจ็บมืออยู่ครับเมื่อคืนนี้นะครับโดน
มี
โดนไม้กระแทกนะครับ
เดี๋ยว
ล้มไปโดนไม้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับตกใจ กิ่งไม้หล่น
เฮ้ยที่นี่เหมือน เหมือนเลขอยู่นะครับ
เอ๊ะเห็นไหม
เดี๋ยวอองเดี๋ยวออง ไปเอาแป้งมาลงที่นี่ให้ดูนะครับนะครับเดี๋ยวก็ไป
มีไหม
ไป ขอจุดอื่นเนาะ
โอ้ยนี่ไง
จะได้เลขไหมนะครับ
นี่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  เนี่ยมีเลขขึ้นนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเลข
เออ
หก ฮะ
โอ้ยยังไม่เห็นนะครับพี่นานาไปกับทุกคน
หกแปด
หกแปดหรอ
นี่ไง
ตัวเดียวกัน
นี่ไงหกแปด
อันนี้เลขหกเหรอ
เป็นหกแล้วเขาแล้วอีกเออเออนั่นแหละเลขแปด
เลขแปดอ่ะนี่ คนดูนิ้วสิ
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวเลขหกเองมีเป็นเลข ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนดูกัน
ไหนตรงไหนพี่ใส่อ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก็ไป
ตอนนี้พี่เอกได้ลงแป้งไว้ให้เราแล้วนะ
ขอจุดเมื่อกี้เนาะที่จุดที่องไอองชี้ไว้อะ
โอ้พี่เล็กลงสองสองสองบนล่างเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวองจะลงแป้งนะครับ จะจะได้เลขไหมที่นี่นะครับเดี๋ยวองจะขอลงที่นี่เนาะเหมือนองเหมือนเห็นเลขนะครับ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวองก็ลองถูเนาะแป๊บนึง เดี๋ยวจุดนี้มันจะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวองก็ถูให้นะครับ
สี่ไหม
พี่นานาแฟนคลับทุกคนก็สังเกตนะครับ จะเห็นเลขอะไรกันในใต้คลิปได้เลยนะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ชิดกล้อง
นะครับ ตอนนี้องก็ยังไม่เห็นเนาะ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวจะให้เอสส่องตรงข้างหลังท่านผู้ชมเดี๋ยวผมส่องข้างหลังเอาเอสหันไปข้างหลัง
เดี๋ยว โอ้ยเห็นอยู่ เลขเหมือนเลขอะไรในพี่นานาแฟนคลับทุกคนนี่แปดเก้าอ่ะ
ที่เสาข้างหลัง อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
นี่เหรอ
พี่องเห็นแปดเก้าพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
เห็นไหมท่านผู้ชม นั่นแหละนี่ตรงล่างขยับลงหน่อย กล้องมันมันซูมเกินไป
เห็นนี่แปดเก้าที่นี่เลย
เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเลขน่ะ กดลงเลยทีเนี้ยเลขอ่ะ
เออ
เห็นยัง
เป็นเก้าเจ็ด
ข้างหน้าเจ็ดแต่เป็นศูนย์
นี่ก็มันแปดเก้าเลย
อ๋อเหรอ
สามสามเดี๋ยวชนสารล้ม
ตรงนี้เจ็ดแน่นอน
ใช่
ตอนนี้
เหมือนเลขเอ้ย
เก้า เก้ากับเจ็ดอ่ะเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นนะครับพี่พี่นานาแฟนคลับ
เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
เอาเมื่อกี้บอกว่าเป็นศูนย์ตรงไหน
ทุกคนเนาะ เดี๋ยวอองเห็นเดี๋ยวอองก็วงให้ดูนะครับ
ก็มองเห็นนะ เอ้าหายไปแล้วเลย
เออก็มีแค่เก้ากับเจ็ดสองตัว
อืมเก้ากับเจ็ดสองตัวนะที่เห็นนะ
เก้ากับเจ็ด
เห็นเลข
นี่นะครับเก้ากับเจ็ด
เลขไม่ชัดอะ ไม่ชัดนะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเนาะ
มองไกลๆแล้วเป็นรูป เก้าเลขเจ็ดเลย
เดี๋ยวไปจะไปไปหาจุดอื่นนะครับแต่จุดนี้ไม่ไม่มีค่ะ
ทำไม
หายากครับ
ทำไมเวลาไม่เดิน
นะครับ พี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนอองก็เห็นเลขนี่เลขสองอยู่นะ
ไม่มีรอยแป้งเลย
อันนี้เหมือนเลขสองอยู่นี่
ต่างคนต่างหาตัวเลขท่านผู้ชมนะก็
เลขสองไหมครับนี่ครับสองศูนย์อยู่นี่เลขศูนย์
หวังว่า เราจะนำโชคไปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็
สองสามศูนย์เนี่ยเห็นปะ
ที่วัดทุ่งศาลานะครับ
เอ้นี่มันเลขสองสามศูนย์เลย
เกิดศาลแม่ตะเคียนที่เราวิ่งรถผ่านพอดีเจอพอดีท่านผู้ชม
เนาะสองศูนย์แต่ว่าไม่ชัดนะพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเดี๋ยวอองก็ชัดให้เนาะ ที่นี่ก็ยังไม่ชัดนะครับ
นี่เลขป่ะเนี่ยเอสมาดูดิ เหมือนเลขเลย
เหมือนเหมือนหกเจ็ดอยู่นั่นนะ
หนึ่งหกเจ็ดอะ
ใช่หนึ่งหกเจ็ดอยู่
แต่ข้างบนเหมือนหกเจ็ดเนาะ
ใช่ใช่อองก็เห็นที่นานอยู่แรกๆอ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้เหมือนหก หกเจ็ด แล้วตัวนี้ก็เป็นหนึ่งหกเจ็ด ชัดอยู่แล้วเนี่ย อันนี้อันนี้อองยังไม่ได้ลงแป้งใช่ไหม นี่นี่นี่เป็นรอยนี้
แต่ ยังไม่ชัดครับ
หกกับเจ็ด
ดำๆใช่ไหมพี่อองเห็นเมื่อกี้อ่ะ
เออหกเจ็ด
ใช่หนึ่งหกเจ็ดที่อองเห็นแรกๆอยู่
แล้วนี่เป็นหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งหกเจ็ด ชัดอยู่หรือ อืม
แต่
ก็ส่องให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเดี๋ยวเราลงแป้งจุดนี้ดีกว่านะอย่าลงจุดนี้นะครับผู้ชมเนาะลองตั้งกล้องเลยนะครับผมว่าจุดนี้น่าจะมีเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเอาจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่จะส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือขอนนี้แล้วกันผมเอาตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะมาดูกันครับ
ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ เออ โอ้ย เอ๊ะไม่มีเลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็ไปหา รอบๆอยู่นะครับ
ไปเมาไปเมา
เดี๋ยวก็ ยังไม่เห็นนะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
เข้าไป
เฮ้ย
เขาบอกมันหนาไปอ่ะต้องรูปอ่ะ
ขอนี่เลขครับ
เดี๋ยวเราลองดูไหมรูปเลยนะ
หกหก
เขาบอกให้
หกหกครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนนี่หกหก
สาม
เห็นไหมครับหกหก เลขหกหกนะครับนี่ครับหกหก
จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ผมจะหาให้ตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ
ก็เดี๋ยวก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวไปหาที่จุดที่แบบ
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาติดตามรับชมเลขนะ
ชัดๆนะครับ
ก็ มือผมเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนนะท่านผู้ชมนะ
มันก็ยังไม่ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ
สองมือเลยนี่
ไม่ชัด
นะครับก็โดนตั้งแต่เมื่อคืนละ พูดอีกแล้วเหรอเมื่อกี้เพิ่งพูดบอกไปไม่สวยเลยนี่
เอตอนนี้อองก็ยังไม่เห็นนะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
โค้งงอสวยงามเลยนะเลขห้า เห็นได้ป่ะเอ็ม เนี่ยเลขห้า
อองก็พยายามหานะครับ แต่ยังไม่เห็นเนาะ
เลขห้านะครับใหญ่ไปไหม
เอาให้เลขชัดๆให้พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนนะครับ
ปลายปลาย มาดู
อองก็ยังไม่เห็นนะครับ
ตัวนี้เป็นเลขเก้า
เฮ้ย
ขึ้นมาเป็นเลขเก้านะ
พี่นานาเห็นเลยครับนี่
ปลายปลายแหลมแหลม
อองก็เห็นห้าเก้าเลยนี่
ถูทั้งสองฝั่งเลย
แหลมแหลมมี
เดี๋ยวนะสักครู่นะท่านผู้ชมผมกำลังหา
เอ้ยนี่เลขห้านี่เลขเก้าเลยห้าเก้าเลย
แต่ถ้าบอกว่างวดที่แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่แปดห้าขึ้นมาตรงนี้ชัดเลย
ห้าเก้าเก้าห้านี่พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
นะครับ
เก้าห้าห้าเก้านี่
นะนั่นคือเลขห้า
เห็นไหมครับ
ยังมีเลขเก้าตรงนี้ท่านผู้ชมคือเลขเก้า
นี่ นี่ครับนี่เลขเก้าครับนี่ครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
ตรงนี้จะเป็นเลขเก้าท่านผู้ชม กำลังอ่อน
นี่เลขเก้าเป็นแบบนี้ครับนี่เลขห้า
นี่เลขเก้า
เก้าห้าแล้วครับ เราเห็นไหม เดี๋ยวออง
เลขเก้า
ลองเขียนให้ดูนะครับ พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหมอองก็เห็นเลข
เก็บเลย แต่มีหัว
ข้างบนนี่เหมือนเลขอ่าเจ็ดหกนะครับนี่ อันนี้เหมือนเลขอองเลขที่เจ็ดหกนะเนี่ยอองเห็นเลขแบบนี้เป็นเจ็ดใช่ไหม
เป็นเจ็ดศูนย์เก้าอีกแล้ว
แล้วก็นี่มันเลขหก
เป็นไปได้ไหม ก็มีโอกาสแต่น้องมันเห็นอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมมันจะให้ทำไง
นะครับ อองก็เห็นเลขแบบนั้นนะครับ พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
ใช่ไหม
แล้วก็เจ็ดหกเนาะแล้วนี่มันเลขห้าเก้าเห็นไหมนี่อันนี้มันเลขห้า
เฮ้ยท่านผู้ชมลองทักแล้ววะ เออ
เป็นแบบนี้ครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหมเลขห้าเป็นแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้เลขเก้า นี่ พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหมนี่เลขเก้า
มันขึ้นมาแบบนี้เลยใช่ไหม
อันนี้มันเลขห้า
ชัดนะอุ้ย
อันนี้เจ็ดหกแปดนี่เลขแปดใช่ไหม
เป็นในกล้องมันเป็น หนึ่งศูนย์เก้าหรือ
เป็นแบบนี้ เจ็ดหกอะไรไม่รู้
เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้า
ต้องผมเป็นหนึ่งสองเก้า
นะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
เออหนึ่งสองเหมือนกันนะ ใช่ใช่ตัวกลางมันเป็นสองเหมือนกัน
แล้วก็อองก็ให้เลขนี้เนาะเหมือนเลขเจ็ด
ชัดแล้วนะ
หนึ่งสองเก้า
หกนะ อองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยไปดูตรงนี้นี่เป็นศูนย์แปดห้าเลย
เจ็ดหกกับห้าเก้านะครับ
ศูนย์แปดห้าเลย
พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
ศูนย์แปดห้า
นะครับ
แต่ตรงห้าตัวเดียวของคุณมง
เจ็ดหกกับห้าเก้านะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนอันนี้อันนี้เป็นเลขเก้านะครับเดี๋ยว
ห้า
เก้าเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ครับเป็นแบบนี้
ตัวนี้เหรอหนึ่งกับห้าเหรอ
เออเป็นหนึ่งกับห้า
นี่เก้าเป็นแบบนี้ครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
หนึ่งกับห้า
หนึ่งกับ
ไม่ได้
เนาะ
ห้าส่วนตัวนู้นเป็นสองหก
อันนี้เลขห้า
อุ้ยไม่ใช่ตัวหกตัวเดียว
นี่เหรอ
แต่แรกๆเราเห็นเลขเจ็ดหกที่นี่ครับ
เลขอะไรเป็นสองหก
นี่สองเหรอ
เออ
ตัวล่างอ่ะ
แต่อันนี้เลขอะไรไม่รู้
สองกับหก โอ้เลขขึ้นเยอะมากเลย
สองหกหนึ่งห้าหนึ่งสองเก้า
นะครับ
โอ้
เจ็ดหกห้าเก้านะครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนนะ
เรียกว่า
เลขขึ้นเยอะเกินไป
อองก็ฝากเลขนี้เนาะ
แล้วรูปใหม่ไหม
นี่ครับ เก้าห้าห้าเก้านะครับ
รูปใหม่หรือเอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้เลยเนาะ
เจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ
ใช่
ก็ขึ้นอยู่ท่านผู้ชมเนาะพิจารณา
พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นเลข
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเหมือนเลข
ชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะครับอองก็ไปแค่แนวทางเนาะ
ไม่เข้านะเนี่ย ศูนย์หกหนึ่งเลยนะเออองเอสหันทางนี้หันทางนี้
อองเห็นเลขนี้นะครับ จุดนี้เนาะ
หันกล้องมาทางนี้
เจ็ดหกกับเก้าห้านะครับ
เป็นศูนย์หกหนึ่งเลย เห็นปะก็เห็น
เดี๋ยวก็ลองไปหาจุดอื่นเนาะมัน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หก
จะได้เลขอะไร
ศูนย์
หนึ่ง
อีกนะครับ
หกหนึ่งชัดเลย
อ่าศูนย์หกหนึ่งชัด
เลขสวยเลย
แต่จุดเมื่อกี้เนาะพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนยังก็ไปหาจุดอื่นอีกเนาะ
ก็ คิดว่าอาจจะเป็น เลขนำโชคก็เป็นได้
แต่ยังไม่ได้เจอนะครับ
นี่นะครับก็เป็นศูนย์นะเป็นหก
ได้แค่จุดเมื่อกี้เนาะ พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็น
เป็นหนึ่งนะอันนี้เป็นศูนย์นะครับศูนย์
ไหมไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นตามที่เราบอกหรือเปล่านะ
โอ้นู่น
ศูนย์นะครับ
เห็นเลขอยู่สามห้า
หนึ่งหรือหนึ่งเก้าศูนย์ได้นะครับก็
เฮ้ยน่าเป็นทุกคนเหมือน
ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ
หน้าตอนนี้ยังไม่ได้
ก็อาจจะได้รับโชคกับหนึ่งสองเก้าเหมือนกันนะเนี่ยเราเอสเนาะ
มันจะ
ใช่ใช่
เหมือนหนึ่งสองเก้าเนาะ
ที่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 ผมเห็นเนี่ยหนึ่ง
โอ้ย นี่เหมือนเลขอยู่นะ
ใช่ใช่เพราะว่า
สองเก้าเออ
ข้างล่างเลขสองอ่ะมันมีขีดอยู่เออเลขศูนย์มันเป็นขีดเหมือนเลขสองท่านผู้ชมมันก็เลยแบบ
ห้าสี่นะพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนศูนย์ห้าสี่ โอ้โทษโทษโทษ
เป็นนี่หรือเปล่า
นี่พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
แต่ตรงเนี้ยเลขมันขึ้นเป็น
ห้าสี่อะไรนี่ครับนี่ห้าสี่
ศูนย์แปดห้าท่านผู้ชมเนาะศูนย์แปดห้าแต่ตรงเนี้ยแปดห้าถือว่าเลขออกแล้วเราไม่เอานะแต่ว่า
ห้าสี่สามเนี่ย เอ้ย
เลขชัดมากนะท่านผู้ชมศูนย์แปดห้าอาจจะออกอีกก็ได้นะถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วชื่นชอบ
นี่ ห้าสี่เห็นไหมพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน
ว่าศูนย์แปดห้าจะมาท่านผู้ชมก็เอานี้ไปใช้นะเอาไปเล่น
เออห้าสี่สาม
มันเลขห้านี้เหมือนเลขลักษณะเลขเก้ากลับข้างเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็น
ห้าสี่สามพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหมอันนี้เลขห้าอันนี้เลขสี่เลขสามห้าสี่สามเห็นไหม
ศูนย์แปดห้าเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็ตรงกันท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ครับ
หนึ่งศูนย์เก้านะเป็นชุดเดียวกันนะครับ
ห้าสี่สามเห็นไหมครับพี่พี่นานา แฟนคลับทุกคนนะ
ท่านนะครับ ผมนะครับ
เดี๋ยวอองเห็นเลขแบบไหนเดี๋ยวอองเขียนให้ดูนะครับ
คนส่องเลขก็
เห็นไหมห้าสี่สามนะครับ
มาดูอองครับผม
เห็นไหมพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน ห้าสี่สาม
โต๊ะ
เห็นไหม
โต๊ะที่วาง
เดี๋ยวอองก็เขียนให้ดูเนาะ แป๊บหนึ่งอองนิ่งนะครับอองก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยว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 ก่อนนะ
ศูนย์
เออ พี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวอองเขียนให้ดูเนาะ อองเห็นเลขแบบไหนนะครับ อันนี้เหมือนเลขห้านะครับ พี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน นี่โอ้โทษโทษโทษแบบไอ้กล้องมันโฟกัส
นี่เลขเจ็ด
อันนี้บนไป โทษนะขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็
น่าจะตัวนี้ เนี่ยเจ็ด
นี่ แป๊บหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
มันขีดดำๆครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน อันนี้เลขห้าเป็นแบบนี้ครับ เลขห้าเป็นแบบนี้ครับ เลขห้า อันนี้เป็นเลขสี่ อันนี้มันเลขสามตัวใหญ่ๆเลยนี่ ห้าสี่สามนะพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม พี่ๆนานาเห็นเลขแบบไหนก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ เห็นไหมเดี๋ยว
พูด
หนึ่งเก้าด้วยเหรอสีขาวๆก็เป็นหนึ่งเก้าเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งแล้วก็อันนี้เลขเก้าเหรอ แต่เอาจุดดำๆนี่ครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนี่นี่ครับ เขียนแบบนี้ครับหนึ่งหลางลบปุ๊บอันนี้เป็นเลขห้าเนาะ แล้วก็อันนี้เลขเป็นเลขสี่ป่ะ แล้วก็นี่เลขสาม อ่ะนะครับ ห้าสี่สามเนาะพี่ๆนานาเห็นไหม นี่เนาะ
นะครับ
เออ
ถูกเนาะ
ฝากพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนนี้สองจุดเนาะจุดเมื่อกี้กับจุดนี้นะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน พี่ๆนานาเห็นไหม ห้าสี่สาม ห้าสี่สามพี่ๆนานาเห็นไหมห้าสี่สาม
เป็น
เอ่อพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นเลขแบบไหนก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ
อยู่ในใบ
ตรงนี้ครับห้าสี่สามครับ
ศูนย์ เป็นศูนย์เก้าหนึ่งเลย
อองเห็นห้าสี่สามเนาะ แรกก็อองเห็นเลขเจ็ดหก
เลข
บังเอิญผมเดินมาผมเห็นเป็นศูนย์เก้าหนึ่งเหมือนที่ผมเห็นเมื่อกี้เลยนี่
นะครับแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับ หนึ่งห้าสี่สามมันจุดดำๆนะครับ ห้าสี่สามเนาะ
เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเห็นไหม
พี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหม
เลย
ที่สาม
ใช่ตรงนี้
นะครับ อองก็พยายามถือให้นิ่งๆแล้วนะครับ นี่โอ้แล้ว
ใช่ใบไม้เหมือนเป็นรูๆนี่แหละศูนย์เก้าหนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ห้าสี่สามเห็นไหมโอ้แป๊บโทษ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 
ศูนย์เก้าหนึ่งเลย
นี่ห้าสี่สามห้าสี่ห้าสี่สาม
เดี๋ยวนะครับศูนย์เก้าหนึ่งครับชัดมากเลย
จะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าเลขห้าเป็นแบบนี้ครับ เลขห้า
รูที่รูใบไม้
เลขห้าก็เป็นแบบนี้เราลงปุ๊บลงมาแบบนี้ครับเลขห้า
ใช่ใช่เป็นรู ศูนย์เก้า
เลขสี่ก็เป็นแบบนี้โอ้ยหลุดไปแล้ว
ข้างบนหัวมันเหมือนเลขเจ็ดเลย
โอ้ยหลุดปุ๊บเป็นเก้าสี่ไปแล้ว
ถ้ามันมีสามตัว
เจ็ดเก้าศูนย์เหรอ
เออ โอ้ย หลุดปุ๊บเป็นเก้าสี่สามไปแล้ว
ตัวนี้เหมือนเจ็ดเนาะ
เจ็ดใช่
พี่พี่นานาเห็นไหม
เจ็ดศูนย์ไง เจ็ดศูนย์
โอ้เอาไปโดนปุ๊บเป็นเก้าสี่ไปเลย
นี่ เมื่อกี้เห็นแค่สามตัวนี้ไงแต่ของกล้องเมื่อกี้เยอะมากเมื่อกี้เห็นเป็นเจ็ดตัวนี้
แล้วเป็นเก้าสี่ แรกๆเป็นห้าสี่เนาะตอนนี้เป็นเก้าสี่ไปแล้วหลุด
เจ็ดศูนย์เก้า
โอ้ เก้าสี่สามไปแล้วพี่พี่นานา แฟนคลับทุกคนนะ
ก็จะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดในแทนเจ็ดตำแหน่งเดียวกัน
โอ้ เอาไปโดนไงเมื่อกี้เป็นห้าสี่สามเนาะตอนนี้เป็นเก้าสี่สามไปแล้วอันนี้เลขเก้าอันนี้เลขสี่เลขสามเก้าสี่สาม
กับเจ็ดเก้าหนึ่ง หรือหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดก็ได้
นะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคน น้องก็ให้สองจุดเนาะเมื่อกี้จุดแรกก็ อ่าได้อ่าอะไรนะหกเจ็ดหกแล้วก็ห้าเก้าเนาะ อันนี้ก็เก้าสี่สามเนาะพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนเนาะ นะครับพี่ๆนานาแฟนคลับทุกคนชอบจุดไหนก็เอาจุดนั้นนะครับ จุดข้างหน้านู่นนะ ที่ พี่คนส่องเลขกับพี่เบ่าเอกคนใหม่ เขาได้เลขกันนะครับเมื่อกี้
ก็มี
เขาได้เลขอะไร
แม่ตะเคียน เขา
ดูนะ
ที่ศาลเนาะแล้วก็ที่โต๊ะ
เขาจะได้เลขอะไรนะครับ
ที่โต๊ะบูชาเนาะที่จะเห็นอยู่สามจุดเนาะ เดี๋ยว ผมจะทำเป็นเลขขึ้นให้เนาะ
ยังไม่
ใน ในระหว่างคลิปนะขอให้ทุกท่านอ่า ดูในเลขเนาะ ดูในคลิปที่ผม
พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นะครับ
วันนี้ก็
มันก็เห็นเลขสองจุดเนาะจุด
น่าจะมี
ชัดจุดไหนก็เอาจุดนั้นเลยนะ
ศาลของ แม่ตะเคียนทั้งสององค์นี้เนาะ ผู้ใดให้ผู้ใดได้โชคจากแม่ตะเคียนแล้วก็ ศาลเราจะมาซื้อ
เออ นะครับ
ไปหรอก
ก็ได้สองจุดแล้วเนาะ
ไป
พี่พี่นานาแฟนคลับทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนนะครับฝากพี่พี่นานาแฟนคลับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อองทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ